วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการติดสติกเกอร์จากเพจ My Screen Film นะครับ อันดับแรกสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะต้องมีผ้านุ่ม มีกรรไกรหรือคัตเตอร์สำรองไว้ แต่อาจจะไม่ได้ใช้คราวนี้สำรองไว้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโซสติกเกอร์ เป็นฟิล์มอ่าเป็นเป็นตัวเทปนะครับเทปใสธรรมดา ตัวนี้เอาไว้สำหรับในการดึงฝุ่น เก็บฝุ่น แล้วก็เอาไว้แก้ เอาไว้แก้งานตัวสติกเกอร์ถ้าถ้าเวลาที่เราติดผิดก็ตัดตัดไว้ข้างๆนี้ฮะเผื่อเอาไว้แกะเผื่อเอาไว้แก้ไขได้ อ่าทีนี้มาเริ่มกันเลย แนะนำเป็นวันนี้จะจะสอนเรื่องของ iPhone แต่แต่ตัวอื่นก็เราก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็ลักษณะการติดก็จะคล้ายๆกันนะครับร้านเราสามารถทำฟิล์มได้ได้เรียกว่าเกือบทุกรุ่นนะครับ หลากหลายรุ่น เป็นเป็นร้อยรุ่นนั่นแหละเครื่องกินก็สามารถทำได้แท็บเล็ตก็ทำได้ อ่ามาเริ่มที่ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเดี๋ยวเดี๋ยวขอเริ่มเป็นด้านหลังก่อน ส่วนสติกเกอร์ของเราตัวนี้นะครับ ด้านหน้าจะแปะทับตัวฟิล์มกันรอยไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่มีฟิล์มกันรอยติดมา มันจะมีแค่ขอบด้านข้าง ส่วนด้านหลัง แล้วแต่ตามตามใจชอบว่าท่านจะลูกค้าท่านใดจะเอาเอาตัวแปะทับกันรอยไปหรือว่าจะดึงออก แต่ส่วนตัวผมเองผมชอบที่จะดึงออกมากกว่า นะครับ อันดับแรกก็เริ่มจากการทำความสะอาดด้วยผ้านุ่มๆตรงนี้ ผ้านุ่มๆนี้ถ้าถ้าหาไม่ได้ก็ใช้เป็นตัวทิชชู่ ทิชชู่มาพับพับเป็นให้มันแข็งๆก็ได้นะครับ ก็ทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาดก่อน ก่อนที่จะติดติดทับลงไป เริ่มจากด้านหลังก่อนนะครับ แล้วก็ แกะตัวฟิล์ม แกะตัวสติกเกอร์ออกมา ด้วย เจาะที่รูก่อน ตัวนี้จะมี มีช่องมีรูตรงตามกล้องอยู่แล้วนะครับ ดึงออกมา ที่เหลือจะเป็นด้านข้าง แต่ส่วนส่วนรุ่นอื่นๆ อาจจะไม่มีด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะมีเฉพาะพวก iPhone เท่านั้น ก็แนะนำให้เริ่มจากมุมใดมุมหนึ่งก่อนนะครับ ก็ แนะนำเริ่มที่ตัวมุมกล้อง เพราะว่ามุมกล้องนี้จะค่อนข้างจะสำคัญมาก ให้เริ่มวาง ให้เริ่มวางวัดขนาดไปหนึ่งด้านก่อน เอากล้องให้ตรงก่อน ถ้ากล้องตรงแล้วทุกอย่างก็จะตรงอ่ะ ทีนี้อย่าเพิ่งรีบนะครับ จับอย่างนี้ก่อนแล้วก็เราก็เอามาเล็ง เล็งว่า จะตรงหรือเปล่า เอาให้มันมุมหนึ่งตรงไปก่อนนะครับ อ่า นี่เข้าได้แล้ว แล้วก็อย่าเพิ่งรีบทับ ให้ไปดูมุมอื่นก่อนนี้เริ่มเริ่มที่จะไม่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ละ ตัวนี้สามารถลอกได้หลายครั้ง สติกเกอร์ของเราลอกแล้วไม่ไม่มีไม่มีคราบกาวไม่ทิ้งคราบกาวนะครับ สามารถลอกแล้วก็แปะทับไปได้หลายครั้งด้วย บางบางท่านซื้อไปแล้วไปแปะติดกระจกไว้แล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่วันหลังได้ ก็ยังทำได้นะครับนี่นี่คือมุมตรงทั้งสี่ด้านแล้ว วิธีการรีด เพื่อที่จะให้สติกเกอร์ของเราไม่ ไม่เป็นฟองอากาศ ไม่เป็นฟองอากาศก็รีดใช้ที่รีดปัดยาวๆค่อยๆก่อนนะครับยังไม่ต้องรีดแรงเผื่อถ้ามันมีฟองอากาศเราก็ยังสามารถที่จะใช้ตัวเทปใสของเราลอกออกมาแล้วก็ไล่ได้ เช็คดูทันนิดนึงว่าเรียบร้อยอันนี้เรียบมาก ติดง่ายๆครับไม่ยากเราสามารถติดเองได้ ส่วน ถ้ามันต้องการถ้ามันต้องต้องแก้ไข เราก็ใช้ตัวเทปใสที่เราตัดไว้ นะครับ สมมติว่าสมมตินะครับสมมติถ้ามันมีฝุ่นเงี้ย เราดึงออกมาเลยค่อยๆดึงออกมาแล้วก็ใช้เทปใสตัวนี้ใช้ด้านกาวแปะทับลงไปอย่างนี้ครับแล้วก็ลอกฝุ่นที่มันติดอยู่ที่ตัวสติกเกอร์นี้ออก มันมันก็จะดึงตัวฝุ่นออกแล้วก็ตัวสติกเกอร์เราก็จะเรียบ ติดกับด้านโทรศัพท์ไป อันนี้ถือเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆรีดเข้าไปครับ นี่ตรงไปพอดีเลยอ่า นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ตัว เช็ดสักนิดนึง นี่คือตรงแล้วนี่คือด้านหลังง่ายๆครับทีนี้ต่อไปเป็นด้านหน้าด้านหน้า ให้ติดทับฟิล์มกันรอยไปเลย นะครับติดทับไปเลย สำหรับคนที่รู้สึกว่า ไอตัวกันรอยมันจะมันจะเก่าไปแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนก่อน แต่ถึงถึงยังไงก็ผมก็แนะนำว่ามันมันสามารถที่จะลอกได้เราถ้าเราค่อยๆลอกออกมา ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเหมือนกันก็จะมีตัวมีรูกล้อง แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แล้วก็ใช้ตะปายกรรไกรอย่างนี้ครับเนี่ย มันเจาะให้มาอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าใช้ดันมันลงไปไม่ให้มันให้มันติดขึ้นมา อ่าแล้วเขาจะมีตามเขาจะตัดไปขีดไปตามรอยเขาอยู่แล้ว อย่างเงี้ยครับ ด้านหน้ามันจะติดยากสักนิดนึงเพราะว่ามันมันมันมีเส้นเล็กๆจะได้มาลักษณะนี้ นะครับจะได้มาลักษณะนี้ ให้เริ่มจากตัวปุ่มโฮมก่อน ให้เริ่มจากตัวปุ่มโฮมก่อน จับสองด้านนะครับใช้นิ้วจับสองด้านอย่างนี้แล้วก็ เล็งที่ปุ่มโฮม ถ้าปุ่มโฮมตรงแล้วก็จะจะง่ายหน่อย เล็งที่ปุ่มโฮมตรงหรือเปล่า เล็งที่ปุ่มโฮมก่อนตรงหรือเปล่าครับ อ่ะทีนี้ลองแล้วถ้าตรงแล้วเราก็ ลอกนิดนึงแล้วก็ติดด้านข้างก่อน เริ่มจากหนึ่งข้างก่อนยังไม่ต้องยังไม่ต้องรีดทับให้แน่นนะครับค่อยๆก่อน อีกข้างหนึ่ง ยังไม่ต้องรีดให้แน่นติดทับนี้ก่อนนะครับแล้วทีนี้ข้างบนมันก็อ่าตรงนี้ยังนิดหนึ่งลืม ลืมครับลืมกล้องหน้าครับออกมาแล้วครับ อ่า ติดทับไปเลยครับ มันก็จะตรงติดง่ายครับไม่ไม่ยากเนี่ยทุกอย่างก็จะตรงหมด นี่เรียบร้อยแล้วนี่ง่ายมากแป๊บเดียวเองแล้วก็รีดทับ รีดทับไปอ่านี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นด้านหน้าแล้วเดี๋ยวอ่ารออ่าปุ่ม home ส่วนปุ่ม home เราจะใช้ตัวที่ที่ตัดไว้แล้วนั่นแหละครับสำหรับคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องติดก็ได้แต่แต่บางท่านชอบเพราะว่ามันจะเป็นลวดลายเดียวกันก็แปะทับปุ่ม home ไปเลยเราจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อ ไม่ต้องไปหาซื้อตัวปุ่ม home ที่เขามีขายตัวนี้ก็จะได้ลายของเขาเลยครับ ใช้ปลายใช้ปลายเล็บก็ได้หรือว่าปลายคัตเตอร์ก็ได้ครับติดตัวนิดนึงอย่างเงี้ย แล้วก็วางลงไป เอาเอาให้ลายตรงนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วตรง ก็จะได้ลักษณะนี้ จะได้ลักษณะนี้ นะครับ ด้านข้างเดี๋ยว จะสอนในคลิปต่อไปด้านข้างก็ไม่ยากเหมือนกันง่ายๆนิดนึงเอง อย่าลืมครับว่าตัวสติกเกอร์ลอกออกได้หลายครั้งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแนะนำลองลอกให้ดูว่าว่าลอกได้อย่างไรบ้างค่อยๆใช้นิ้วสะกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ อ่านี่ใช้เล็บสะกิดขึ้นแล้วก็ลอกได้ไม่ยากครับนี่ไม่ไม่ทิ้งคราบกาว ลอกง่ายๆเลยลอกแล้วก็แล้วก็ ค่อยๆแปะไปได้เหมือนเดิมอีก นะครับ โอเคเนี่ยแปะได้หลายครั้ง อันนี้มีฟองอากาศนิดนึง มีฟองอากาศแล้วก็ลอกออกแล้วไล่ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเนียนแล้ว เรียบร้อยแล้ว โดเรมอนน่ารัก นะครับด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับส่วนด้านข้างแล้วเดี๋ยวจะมาสอนในในคลิปต่อไป นะครับวันนี้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณ